สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกเช่นเคยนะคะในวิชาการงานอาชีพ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ คุณครูชื่อคุณครูมัลลิกา ทิพยมณีนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าคุณครูมิมก็ได้ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของและเครื่องใช้ค่ะ โดยมีจุดประสงค์การเรียนรู้ดังนี้คือ บอกประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันได้ ออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันได้ และเห็นประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ โดยนักเรียนนะคะลำดับแรกนะคะ สิ่งที่ควรทราบคือความหมายของการออกแบบนะว่าการออกแบบคืออะไรนะคะ การออกแบบนะคะเป็นการถ่ายทอดรูปแบบความคิดออกมาเป็นผลงานนะคะ ซึ่งสามารถมองเห็นนะคะ เราจะรับรู้หรือสัมผัสได้ค่ะ โดยการออกแบบเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้มีรูปร่างลักษณะ มีสีสันและมีประโยชน์ใช้สอยตามความต้องการของมนุษย์นะคะ จากตัวอย่างนะคะของขั้นตอนการออกแบบนะคะลำดับแรกนะคะ จะแบ่งเป็นการวาดภาพ สอง มิติและ สาม มิตินะคะ ถ้าเป็นภาพ สอง มิตินะคะ ก็จะประกอบด้วยแค่สองส่วนนะคะ คือด้านกว้างและด้านยาวนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นภาพ สาม มิตินะคะ ก็จะเป็นภาพที่ประกอบด้วยด้านกว้าง ด้านยาว เพิ่มด้านสูงขึ้นมาอีกหนึ่งด้านนะคะ ค่ะ เราก็นำเสนอแนวคิดของการออกแบบนะคะ เพื่อสร้างสิ่งของเครื่องใช้ลงในกระดาษนะคะ แล้วระบายสีให้สวยงามนะคะ ส่วนลำดับต่อไปนะคะ ลำดับที่สองนะคะ คือการสร้างแบบจำลองค่ะ แบบจำลองไม่ใช่ของจริงนะคะ แบบจำลองเป็นแบบที่เลียนแบบของจริงค่ะ จะทำขนาดย่อหรือขนาดเท่าของจริงก็ได้นะคะ จากตัวอย่างนะคะจะเป็นแบบจำลองกล่องของขวัญเท่ากับขนาดของจริงค่ะ ค่ะ มาดูตัวอย่างสิ่งของเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เป็นผลงานจากการออกแบบนะคะ ลำดับแรกค่ะ ถ้านักเรียนเพิ่งตื่นนอนนะคะ ตอนเช้าก่อนที่จะทำกิจวัตรประจำวันนะคะ เราก็จะอาบน้ำ ก่อนอาบน้ำก็จะล้างหน้าแปรงฟันค่ะ แน่นอนค่ะ หนีไม่พ้นแปรงสีฟันนะคะ โดยแปรงสีฟันนะคะ จะมีประโยชน์คือใช้ทำความสะอาดฟันนะคะ โดยใช้คู่กับยาสีฟันนะคะ ซึ่งต้องมีการออกแบบก่อนนะคะ เพื่อให้สิ่งของนั้นนะคะ เครื่องใช้มีประสิทธิภาพในการใช้งานนะคะ ก็คือนะคะ แนวคิดในการออกแบบก็คือ ต้องมีรูปทรงที่จับถนัดมือ ถ้าจับไม่ถนัดมือนะคะ เราก็จะแปรงฟันไม่สะดวกค่ะ โดยเขายกตัวอย่างแปรงสีฟันของเด็กนะคะ จะต้องมีขนาดเล็ก เพื่อให้เหมาะกับขนาดปากของเด็กนะคะ และมีลวดลายการ์ตูน มีสีสันสดใสนะคะ เพื่อดึงดูดให้นักเรียนนะคะ เด็กๆนะคะ เด็กตัวเล็กๆอยากแปรงฟันค่ะ แต่ถ้าเป็นแปรงสีฟันของผู้ใหญ่ก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ และไม่มีลวดลายการ์ตูนค่ะ ลำดับต่อไปค่ะ นักเรียนจะเห็นภาพหวีเนาะ หวีเราก็ต้องใช้ทุกวันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าประโยชน์ของหวีนั้นนะคะ ใช้หวีเส้นผมนะคะ ที่พันกันให้เรียบไม่ชี้ฟูนะคะ โดยจะต้องออกแบบก่อนที่จะผลิตหวีนะคะ โดยมีแนวคิดในการออกแบบคือนะคะ ต้องมีรูปทรงที่จับถนัดมือนะคะ แล้วจากภาพนักเรียนจะเห็นว่าหวีจะมีหลายขนาดนะคะ แล้วก็มีรูปทรงที่แตกต่างกันนะคะ เพื่อให้เหมาะกับการใช้งานนะคะ และมีสีสันต่างๆสวยงามค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ร่ม เมื่อเราเห็นร่มเราจะนึกถึงฤดูอยู่สองฤดูนะคะ คือฤดูร้อนนะคะ ใช้กันแดดและฤดูฝนนะคะ ใช้กันฝนนะคะ โดยประโยชน์ของร่มคือใช้กันแดดและกันฝนค่ะ ต้องมีการออกแบบก่อนที่จะผลิตออกมานะคะ โดยมีแนวคิดในการออกแบบคือ มีด้ามจับที่สามารถจับได้ถนัดมือนะคะ โดยร่มที่มีขนาดเล็กนะคะ ก็จะเหมาะกับการใช้งานเพียงคนเดียว แต่ถ้าร่มมีขนาดใหญ่นะคะ จะใช้งานได้ สองถึงสาม คนค่ะ และมีการออกแบบให้มีสีสันและลวดลายน่ารักด้วยค่ะค่ะ แน่นอนนะคะ การออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ย่อมมีประโยชน์นะคะ ลำดับแรกคือ ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความสะดวกต่อการใช้งานนะคะ เช่นการออกแบบกรรไกรให้มีหลายชนิดนะคะ จะมีทั้งชนิดที่ใช้ตัดกระดาษ แต่เราจะไม่เอากรรไกรที่ใช้ตัดกระดาษไปตัดผ้านะคะ เพราะว่าจะมีกรรไกรอีกชนิดหนึ่งที่เหมาะสำหรับตัดผ้า และชนิดที่ใช้ตัดสังกะสีนะคะ หรือการออกแบบอุปกรณ์ที่ทำให้เครื่องดื่มเย็นได้ โดยไม่ต้องแช่ตู้เย็นและไม่ต้องใช้น้ำแข็งก็มีนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ ช่วยประหยัดเวลาในการทำงานนะคะ เช่น การออกแบบกาวแท่งนะคะ ใช้แทนกาวแป้งเปียกหรือกาวน้ำเนาะ เพราะว่ากาวน้ำก็มีข้อดีนะคะ นักเรียนทำให้ติดทนทาน แต่ก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ คือเช่นนะคะ ถ้าทาเยอะเกินไปจะทำให้กระดาษยุ่ยนะคะ ทำให้เปื้อนมือ เปื้อนไม้ที่จุ่มลงไปในกาวนะคะ จึงออกแบบกาวแท่งมานะคะ เพราะว่ากาวแท่งเนี่ยแห้งเร็ว สะดวกต่อการเก็บรักษามากกว่านะคะ หรือการออกแบบน้ำยาลบคำผิดบรรจุขวดนะคะ หรือ liquid paper นะคะ มาใช้แทนยางลบหมึกเป็นก้อนๆนะคะ ครูก็ไม่ทราบว่านักเรียนเคยเห็นกันไหมเนาะ แต่สมัยตอนครูเป็นเด็กได้ใช้กันนะคะ ยางลบหมึกเป็นก้อนก็ดีนะคะ สามารถลบได้ แต่ว่ามีข้อเสียคือจะทำให้กระดาษเป็นขุยนะคะ แต่ถ้าใช้ liquid paper ลบกระดาษก็จะไม่เป็นขุยค่ะ สามารถลบสะอาดได้ในครั้งเดียวนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ข้อสาม ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ เช่นการออกแบบให้แฟ้มเอกสารสามารถเก็บเอกสารได้จำนวนมากนะคะ การออกแบบให้มีชั้นวางสำหรับเก็บแฟ้มนะคะ ให้สะดวกต่อการค้นหาและหยิบใช้งาน อย่างเช่นนักเรียนบางคนก็จะมีแฟ้มเก็บใบงานนะคะ นักเรียนก็จะเก็บในแฟ้มเป็นระเบียบเรียบร้อยมากกว่าการที่จะเอากระดาษใบงานขนาด เอ สี่ ใส่เข้าไปในกระเป๋ากลับบ้านก็จะทำให้ยับ แต่ถ้ามีแฟ้มก็จะทำให้เอกสารเรียบร้อยสวยงามเป็นต้นนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ ข้อสี่นะคะ ช่วยทดแทนวัสดุธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปได้นะคะ เช่นการออกแบบถุงผ้าขึ้นมาใช้แทนถุงกระดาษนะคะ ที่ผลิตจากเยื่อของต้นไม้ หรือใช้แทนถุงพลาสติกนะคะ จะช่วยลดโลกร้อนนะคะ หรือว่าการนำมา reuse นะคะ นำมาใช้ซ้ำๆนั่นเองค่ะ ถุงผ้าค่ะ ต่อไปนะคะ ข้อห้าค่ะ ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความทนทานมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น การออกแบบชั้นวางของที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ มาใช้แทนชั้นวางของที่เป็นไม้นะคะ เพราะว่าไม้เนี่ยจะผุพังง่ายนะคะ อลูมิเนียมจะมีความทนทานมากกว่านะคะ หรือการออกแบบแก้วน้ำที่ทำจากสแตนเลสนะคะ มาแทนแก้วน้ำที่ทำจากแก้ว เพราะว่าเวลาที่เราทำแก้วน้ำหล่นนะคะ ถ้าเป็นแก้วน้ำที่ทำมาจาก แก้วนะคะก็จะแตกนะคะ เป็นอันตรายต่อผู้เก็บเอาไปทิ้งนะคะ แต่ถ้าเป็นแก้วน้ำสแตนเลสก็ตกไม่แตกนะคะ และการออกแบบช้อนสแตนเลสนะคะ มาใช้แทนช้อนสังกะสีนะคะ ช้อนสังกะสีนานไปก็จะเป็นสนิมได้ แต่ว่าช้อนสแตนเลสจะอยู่ได้นานกว่าค่ะ ลำดับต่อไปข้อหกนะคะ ช่วยให้เคลื่อนย้ายและจัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้ได้สะดวกนะคะ เช่น การออกแบบเก้าอี้ที่พับเก็บได้นะคะ ทำให้พกพาง่ายนะคะ ประหยัดเนื้อที่ในการจัดเก็บนะคะ หรือการออกแบบหมอนที่เป็นผ้าห่มในตัวนะคะ เราสามารถใช้ชิ้นเดียวนะคะ ดึงออกนะคะ กลายเป็นผ้าห่มได้นะคะ พกพาไปแค่ชิ้นเดียวได้เลยค่ะนะคะ สะดวกสบายค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ ข้อเจ็ดค่ะ ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น การออกแบบเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกชนิดให้มีสายดินนะคะ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดไฟฟ้ารั่วนะคะ หรือการออกแบบเต้ารับพ่วงให้มีระบบตัดไฟนะคะ เพื่อป้องกันไฟฟ้าดูดค่ะ และการออกแบบของเล่นเด็กที่ไม่มีเหลี่ยมคมเพื่อป้องกันการบาดเจ็บจากการเล่นของเล่นดังกล่าวนะคะ จากตัวอย่างนะคะ ภาพข้างล่างสุดมุมขวานะคะ ล่างสุดจะเป็นของเล่นที่ไม่มีเหลี่ยมคม จะเป็นลักษณะเป็นรูปวงกลมนะคะ เป็นวงกลมมีรูตรงกลางนะคะ ก็จะไม่เอ็นไม่อันตรายนะคะ ต่อผู้เล่นนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อแปด ช่วยให้สิ่งของเครื่องใช้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ เช่น การออกแบบให้เสื้อผ้ามีรูปแบบสวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนจะเห็นนะคะ วางขายตามห้างสรรพสินค้าหรือในตลาดนะคะ หรือที่อื่นๆนะคะ จะมีชุดสีสวยลายสวยแตกต่างกันเยอะแยะมากมายค่ะ หรือการออกแบบกล่องดินสอให้มีรูปแบบสวยงามนะคะ และเหมาะสมกับการใช้งานค่ะ ต่อไปนะคะเป็นประโยชน์ของการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้จากอีกแหล่งข้อมูลนะคะ เพราะว่าแหล่งข้อมูลแรกนะคะครูนำมาจากสำนักพิมพ์พัฒนาวิชาการ แต่ต่อจากนี้ไปนะคะที่นักเรียนจะได้เรียนครูนำความรู้มาจากทรูปลูกปัญญาค่ะนะคะ หนังสือได้กล่าวไว้ว่าช่วยให้มองเห็นภาพรวมของชิ้นงานมากขึ้นนะคะ เช่นชุดนักเรียนนะคะจะต้องถูกออกแบบมาเพื่อสวมใส่ไปโรงเรียน เราจะไม่ใส่ชุดนักเรียนเวลานอน นะคะ หรือวันเสาร์อาทิตย์เวลาที่เราอยู่บ้านเราจะใส่ชุดนักเรียนเฉพาะเวลาที่มาเรียนในโรงเรียนเท่านั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ชุดกีฬาถูกออกแบบมาเพื่อใช้สวมใส่ไปเล่นกีฬาค่ะ อย่างเช่นโรงเรียนพุทธิโสภณนะคะ จะมีวันต่างๆที่ใส่ชุดแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่นวันพุธนะคะ เราก็จะใส่ชุดวิถีพุทธเป็นต้น วันที่นักเรียนมีคาบเรียนวิชาพละศึกษานักเรียนก็จะใส่ชุดพละมา และวันศุกร์นะคะ ก็จะใส่ชุดพื้นเมืองเป็นต้นนะคะนักเรียน ค่ะ ประโยชน์ด้านต่อไปนะคะ ทำให้ทราบว่าจะเลือกวัสดุ อุปกรณ์ และเครื่องมือใดบ้างนะคะ เช่นการออกแบบนะคะ เราจะต้องคิดแล้วค่ะ เช่นเราจะออกแบบกรอบรูปนะคะ เราก็จะต้องคิดแล้วค่ะว่าเราจะเอาอะไรมาทำเป็นวัสดุที่จะประดิษฐ์กรอบรูปนะคะ อย่างเช่นตอนแรกจะคิดว่าทำจากกระดาษนะคะ เพราะว่าหาได้ง่ายตามแหล่งทั่วไปนะคะ ค่ะ แล้วต่อไปทำให้เห็นแนวทางการตกแต่งชิ้นงานด้วยค่ะ และทำให้เห็นข้อบกพร่องและแก้ไขได้เช่นกรอบรูปนะคะ ตอนแรกนักเรียนคิดว่าจะทำจากกระดาษแข็งแต่เผอิญนำไปเปื้อนน้ำนะคะ น้ำหกใส่ ก็เลยเปียกทำให้นักเรียนคิดได้ว่า อ๋อ ข้อดีหาได้ง่ายนะ แต่ข้อเสียก็คือกระดาษไม่แข็งแรงนะคะ จึงเปลี่ยนเป็นกรอบรูปที่ทำจากไม้เป็นต้นนะคะ ทำให้เห็นข้อบกพร่องและแก้ไขได้ในอนาคตค่ะ ค่ะ การออกแบบนะคะจะต้องมีเส้นเนาะ จะมีทั้งเส้นตรงแนวตั้ง เส้นตรงแนวนอน เส้นเฉียง หรือเส้นโค้งตามอิสระตามที่ตนเองอยากจะเขียนเลยค่ะ ต่อไปนะคะจะประกอบด้วยรูปร่างนะคะ เช่น รูปสี่เหลี่ยม รูปวงกลม รูปสามเหลี่ยม และรูปอื่นๆค่ะ ค่ะ พื้นผิวนะคะ ที่ยกตัวอย่างจะเป็นรูปวงกลมกับทรงกลมนะคะ ถ้าผิวเรียบนะคะ ก็จะมีลักษณะเหมือนลูกปิงปองนะคะ จะมีผิวเรียบนะคะ ส่วนผิวหยาบก็เช่นผลส้ม ผลมะกรูดค่ะ เป็นต้นค่ะนักเรียน สีนะคะ จะมีสีเยอะแยะมากมายทั้งโทนร้อนและโทนเย็นนะคะ ในวิชาศิลปะเนาะ อย่างในรูปแอปเปิลก็จะใช้สีแดง แต่บางคนก็อาจจะชอบสีเขียว อย่างบางคนจะออกแบบอยากประดิษฐ์ที่ข้างหนังสือจังเลย เราก็จะใส่หลายๆสี อาจจะทำเป็นรูปการ์ตูน หรือจะทำเป็นรูปดอกไม้ เราก็ใส่สีเข้าไปตามที่เราอยากจะใส่นะคะ จะมีอยู่สีเดียวหรือหลายๆสีก็ได้ค่ะ ค่ะจบไปแล้วนะคะนักเรียนสำหรับการเรียนในวันนี้ค่ะต่อไปนี้เป็นการมอบหมายงานนะคะคือให้นักเรียนออกแบบของเล่นหรือของใช้ที่ตนเองชอบลงในสมุดวิชาการงานอาชีพสบายๆนะคะไม่มีผิดนะคะนักเรียนเพราะว่าเป็นตามความคิดอิสระของเรานะคะว่าเราอยากจะออกแบบของเล่นหรือของใช้เลือกมาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะและระบายสีให้สวยงามนะคะ ค่ะคุณครูขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลนะคะที่ทำให้นักเรียนได้รับความรู้ในวันนี้นะคะคือครูนำมาจาก True ปลูกปัญญานะคะและพัฒนาวิชาการค่ะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะค่ะเนื่องจากวิชาการงานอาชีพนะคะตั้งแต่เทอมหนึ่งค่ะเราจะได้เรียนเรื่องงานบ้านนะคะซึ่งมีอยู่เยอะแยะมากมายนะคะนักเรียนสามารถลดภาระงานของผู้ปกครองนะคะโดยการช่วยคุณพ่อคุณแม่ผู้ผู้ปกครองนะคะทำงานบ้านนะคะในงานที่ตนเองทำเป็นหรือถ้ายังทำไม่เป็นก็สามารถขอผู้ปกครองสอนให้ทำจนเป็นได้นะคะไม่ยากเลยนะคะในบางงานง่ายๆเช่นล้างจานรดน้ำต้นไม้กวาดบ้านถูบ้านเป็นงานง่ายๆที่นักเรียนสามารถทำได้นะคะดังนั้นครูจึงอยากให้นักเรียนนะคะช่วยงานบ้านผู้ปกครองนะคะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามเพื่อฝึกนิสัยของเราให้เรามีนิสัยที่ดีมีจิตอาสาและมีความรับผิดชอบนะคะเพื่อจะเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตของชาติต่อไปนะคะวันนี้ครูก็ขอให้นักเรียนเรียนออนไลน์อย่างมีความสุขในทุกๆวิชานะคะสำหรับวันนี้จบแล้วนะคะสวัสดีค่ะ